อาจารย์สมหวังก็นั่งเทิงๆก็ได้นั่งซื่อๆน้องเอาเจ้าก็สิหมุนหน้าหมุนหลังเมียอยู่นี่
สวัสดีครับ สุรสินพาโชคมินีพารวย สุรสินทองที สุนิสาทองที่นะครับ ที่ Facebook และ YouTube นะครับ ต่อมือนี้มาติดตาม โค้งสุดท้ายวันหวยออกของอาจารย์สมหวังนะครับ ตอนนี้มาด่วน อย่างด่วนๆนะครับ อาจารย์สมหวังมา ให้พี่น้อง นำไปลงทุนนะครับ พี่น้องมาไปพิจมาไปเบิง ไปฟังน้ำกันนะครับ ว่าอาจารย์สมหวังสิมีแนวทางตัวใดนะครับ ฝากพี่น้อง ได้อีกบ่กี่ชั่วโมง นะครับ ก็ได้รุ่น
กี่ชั่วโมงมาด่วนเลยพี่น้อง
ได้นอนบ่บุอาจารย์เมื่อคืนนี้มาแต่ไกล
โอ้ฝันดีฝันดี
ครับ
ฝันดีมาตลอดเด้อแต่ถือว่าสิเป็นบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนอยู่ล่ะญาติธรรมอยู่ดอกว่าฝันดี
อาจารย์สมหวังด่วนมาปล่อยครับ
ฝันดีแล้วจำนวนมาสิ
เออฝันดีแล้ว
เช้า เราจะให้ตัวได้ฟังกันครับพี่น้อง
เออ เพิ่นบ่ให้งวดนี้สิให้งวดใดตั้งแต่ไปอยู่หั่นเพิ่นก็ให้ทุกงวดนั่นล่ะ
อืม
บ่ให้งวดนี้เสียงวดไหนวะ
ครับ เออไล่มาเก้างวดบ่เคยพลาดจักงวด
อืม
เก้างวดไม่เคยหลุด
เออ บ่เคยหลุดจักงวดเออ
โชคชัยตามไปให้นำแหน่
ครับตั้งแต่
อาจารย์สมหวัง ตามให้เรา
เพิ่นให้มา เพิ่นบอกจังใดก็เป็นบุญเป็นกุศลอยู่จังว่าอาจารย์ได้เฮ็ดได้สร้างนั่นล่ะ
ครับ
หวยเทวดาครับหวยเทวดา
เงินเทวดา
เงินเทวดา แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดต้องสร้างเด้ บ่เฮ็ดบ่สร้างบ่ได้ เขาก็สิเอาไปหมดคือเก่าล่ะคันบ่สร้าง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่
เอาอาจารย์เว้ากับพี่น้องกันนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บผมโอ้มื้อนี้ช่องได้แน่ล่ะนี่ เออ
ทาง YouTube สุรศิลป์พาโชคมินิพารวยนะครับ
เออ เออ
Facebook สุรศิลป์
สุรศิลป์
สุนิสานะครับ
สุนิสา เอาฝากไว้เด้อครับเด้อพ่อพี่น้อง เพราะว่าสอผ้าโชค
ทางพี่แบบ พศพาโชค
นวลผ้า
นวลแม่นวลพารวย
แม่นวลพารวย
แม่นวลพาปัง
ครับฝากช่องไว้สุขุสุคนครับ ในพรรษา
ฝากช่องหน่อยๆเลยนะครับฝากช่องหน่อยๆเนี่ยโชคไซพาปัง
โชคชัยพาปังเนาะครับ
โชคไซ Channel
ครับ
จุ๋มเดียนสายครับ
จุ๋มเรียนสายนะครับฝากไว้กับพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับ ก็มีหลายคนที่งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าโชคดีเนาะ
ครับ
ครับอาจารย์ก็เด่นให้คักๆเลยล่ะครับ46ครับอาจารย์ก็ ให้คักๆเลยพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ให้กับพี่น้อง FC ญาติธรรมทั่วโลกสุขุสุคนพออาจารย์ก็ เป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องและก็ให้กับเทวดา คันเทวดาบ่ให้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้างนะครับอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้เป็นเจ้าภาพบวงสรวงให้นะครับงวดนี้ก็ อยากให้เพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นละเพิ่นเป็นเจ้าภาพให้ ครับเพราะว่าอาจารย์บ่มีปัจจัยซื้อหวยก็บ่ได้ มีแต่บอกมีแต่ให้ ครับ ขนาด
ซื้อบ่ได้ผิดศีลบ่อาจารย์
มือคืนนี่ก็โอ้ยฝันก็ฝันดีคักดีเนี่ยอยู่ เอาไล่ตั้งแต่มือแรกเลยมือหวยออกมาในนิมิตฝันไปเก็บเห็ดก็ได้หลาย
ต้อนรับเข้าสู่
เก็บเห็ดก็ได้หลายหลายพ่อพี่น้อง
คนเดิม พอกัน
มาแต่ละคืนนี่
วันหวยออก
คันว่าเนื้อนี่เขาเจ้าก็เอามาใส่ถาดให้แดงจะครึ่งอยู่เต็มเนื้อก็ได้
มือหวยออก
ครับ
มาสดๆร้อนๆแบบนี้พี่น้องก็ทำบุญ
ก็ถือว่าในนิมิตในความฝัน
จากเขียนจากเส้น
ก็
อาจารย์สมหวังเป็น
มีแต่แนวได้ครับ
วันที่ผ่านมาเขา
ครับ
มีแต่แนวได้
มาหลายงวด
ต่อมากัน
แต่ว่าคนว่าโอ้เลยอาจารย์สมหวัง
นะครับ ก็ฝันว่าไปตัดกล้วยเขาเชี่ยหนึ่งหมอนั่นเขามาโอ้ยมันเชี่ยน้อยโพดเดี๋ยวผมจะไปตัดให้เชี่ยบอกใจว่าซั่นไปตัดมาลูกกล้วยกัน ว่ามันซ้ำกันกับแขนเฮา สุกเหลียงเออเฮ้ออยู่ว่า เอานี่เอาเชี่ยนี่เด้อว่าซั่นนั่นแหละครับพ่อพี่น้อง ครับ
กล้วยมาจังไดล่ะอาจารย์
กล้วยเขาตัดให้เด้เขาตัดมาให้ครับเขาตัดกล้วยมาให้
บ่ครับ โอ้นี่ฝันเมื่อคืนบ่ครับ
ครับอาจารย์ฝันมาอะไรตั้งแต่มือแรกแต่มือคืนนี่ก็
ครับ
ฝันมาตลอด ฝันตั้งแต่ตองวดมาตลอดดีตลอดแต่ว่าฝันงวดไอ้ นั่นก็ฝันอีกฝันว่า พี่อ้ายกับน้าบ่าวฆ่ากัน ฆ่ากัน อาจารย์ก็คิดว่าตายแล้วเนาะพี่อ้าย ย่านพี่อ้ายมันถือขาหน้าบ่าวปืนจ่อหัว เดี๋ยวเห็นเอ้าพี่อ้ายที่ถือขาตายแล้วเนาะปุ๊บ
กาแฟเด้ออาจารย์
ลูกไส้
พ่อกาแฟบ่
ผู้พี่อ้ายยิงมาเลย
อาจารย์ ขอร้องขอร้องอย่าเอาความฝันนี่เถอะ
เด้
ครับ มันผิดกฎเพิ่น
ครับ เด้
ความรุนแรง
เอาเลียดพุ่งใส่อาจารย์นี่เต็มหมดเลยเด้ คิดว่าหวยความที่เขาในนิมิตในความฝันนะครับผิดตกขออภัยผิดใจเป็นมหาเศรษฐีเด้อ ครับ
มีความฝัน
นี่ความฝันเด้อพ่อพี่น้องนี่เป็นความฝันครับความฝัน ฝันงวดก่อนอาจารย์ก็ฝันว่า ได้ตัดนิ้วมือเนาะในความฝัน ตัดนิ้วมืออาจารย์ก็ตีว่านิ้วหนึ่งห้วย4114นะคันนั้นก็เอาศูนย์ใส่แม่มันก็เข้าอีหลีเด้ความฝันเฮา แต่ว่าหวยปู่แปดศอกเพิ่นก็เขียนให้ครับเพิ่นก็เขียนให้เฮา เมื่อคืนนี่เสียงหวยเพิ่น พอเสี่ยงแล้ว ในมื้อคืน คนมากินข้าวหลายหลาย อาจารย์เชื่อว่าคนสิถืกหวยนำหลายอยู่ งวดนี้ สิโชคดีนำหลายอยู่ เพราะคนกินข้าวหลายครับ คนมากินข้าวหลาย แล้วก็ควายออกลูกสองตัว ออกลูกสองตัวเป็นลูกแฝดนี่ ตายตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งครับ อาจารย์ให้เขาเจ้าเสี่ยงหวยให้เด้ ควายออกลูกสองตัว เขาเจ้าโทรมาว่าเมื่อเช้านี่ โอ้ย เข้าแล้วอาจารย์ เข้าแล้ว เข้าแล้ว อาจารย์ฝันเมื่อคืน ฝันเห็นตาเขาเจ้ากินข้าวหลาย บัดผู้เสี่ยงหวยให้ว่า ควายออกลูกสองตัวเด้ออาจารย์ ว่าซั่น ตายตัวหนึ่ง ว่าซั่น หวยอาจารย์เข้าอยู่ดอก งวดนั้นเพิ่น งวดไอ้ถืกรางวัลที่ 1 นี่ ให้เพิ่นเสี่ยงให้ เพิ่นฝันว่าเขาเอาควายมาให้ เอางัวมาให้เป็นฝูง ว่าลูกศิษย์อาจารย์ที่โชคดีอยู่เด้อ ว่าซั่น อันนี้ก็ถืกรางวัลที่ 1 เนาะ 12 ล้านพุ้นน่ะ 12 ล้าน หลวงพ่อก็ฝันว่า โอ้ย สมหวังหวยเข้าอยู่ดอก ว่าซั่น หลวงพ่อแทงงูใหญ่ตายคาหม่อง ว่าซั่น เข้าอีหลีครับ แต่งวดนี้หลวงพ่อเพิ่นก็เด่นให้มากับปู่เพิ่นเขียนให้ ให้ติด 2 แล้วซั่น เพิ่นว่า เพิ่นให้ 2 งวดก่อนนี่เพิ่นให้ 4 ตัวเดียว
งวดนี้ติด 2
งวดนี้ให้ติด 2
ครับ
ครับ ไปติด 2 แต่ว่าอาจารย์ว่า ในความฝันในนิมิต เลขข้างล่างมันสิมา 2 กับ 3 ข้างบนมา 5 กับ 7 มันสิมาตัวใดตัวหนึ่งละ ลางเทื่อมันมานำกันพุ้นเด้ มันมานำกันเลย ถือว่าคันบ่แตกสามตัวก็ต้องแตกสองตัวล่ะ บางทีก็สิแตกบนทั้งสามตัว ข้างล่างก็สิสองตัว งวดนี้มั่นใจครับ เพราะในนิมิตก็บ่เคยฝันจังซี่ ก็ฝันดี ฝันว่าแต่ผู้นั้นเอาอันนี้เอานั่นมาให้ เนี่ยนี่เต็มถาดนี่ เขาเอามาให้นี่ แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้นน่ะ เอาไปขายเอาเด้อ ว่าซั่นเขาว่า เขาบอกให้เอาไปขายเอา เพราะว่าปู่เพิ่นมาบอกกะเป็นบุญเป็นกุศล ตั้งแต่อาจารย์เข้าไปอยู่วัดป่าเลไล บ้านหนองแปน ตำบลบุงแก้ว อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรนี่ ให้ว่าหวยเข้าตลอด ได้สร้างตลอด ผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็ได้โอนปัจจุปัจจัยมาเฮ็ดมาสร้าง มันก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเฮา เฮาก็บ่มีหยังแล้วที่สร้าง ก็มีแต่เอาโชคให้ เป็นสะพานบุญให้กับพ่อพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องเอฟซี สุขุสุคน ครับใน ว่าในนิมิตในความฝันของอาจารย์เขามาอยู่หันถือว่าเขาเจ้าให้มาเฮ็ดมาสร้างอีหลี ในตั้งแต่เขามาก็มีน้ำเอาน้ำเขา เอาไฟเขาสร้างกุฏิเฮ็ดห้องน้ำ ก็ถือว่าได้เห็นแค่เฮาเข้าไปแป๊บนึงก็ได้เฮ็ดได้สร้างถามว่าสร้างนี่ตั้งแต่ให้หวยมานี่3 ปีแล้วก็ได้สร้างตลอด ไล่ตั้งแต่ หนองตะไก้มาครับ เอาพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวได้เดี๋ยวฝากครับ
เอาบ่กุ้ง
บอกสักก่อนอาจารย์
เอา
ให้เป็นบุญเป็นกุศลพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุผู้สุคนนั่นแหละ ครับ บาดดี
อาจารย์
อาจารย์
ไม่เขียนนะครับ
ก็ไปนอนเมื่อคืนก็มาจากวัดก็มานอนนำปู่ไล่ ปู่ไล่ก็ฝันดี ครับปู่ไล่ก็ฝันดีพ่อพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ
บาดนี้หวยปู่ไล่ได้กับหวยปู่แปดศอกให้ตัวเดียวกันนี่บัดนี้
ทางนะ
ปู่แปดศอกเพิ่นเขียนให้มือบวงสรวงเด้อพ่อพี่น้อง ให้ตัดเหรียญพร้อม เพิ่นเขียนให้792
792
ปู่แปดศอกเขียนให้792 แล้วก็สองตัวเพิ่นเขียนให้42ครับพ่อพี่น้องก็แค่นี้ล่ะ
โอ้ สองตัว 42
แล้วก็ใน ช่วงที่ในนิมิตในความฝันก่อนนั่นปู่เพิ่นมาให้901 901ตามือบวงสรวงนี่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
มือบวงสรวงนี่ก็คือ
สุดท้ายเลยบ่
จ้า
เพิ่นเขียนให้ก็คือ792 42อาจารย์ก็มั่นใจว่าจังได๋หวยเพิ่นก็ต้องเข้าหวยพี่น้องก็ลองไปลงทุนเบิ่ง เฮามั่นใจเฮาก็ อันนั้นเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางครับแนวทางของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกก็อยากให้สุขุสุคนร่ำรวยโชคดีสุขุสุคนล่ะ ไว้พี่น้อง จังค่อยได้มาหา ช่องพศแม่นวลสุรชัย หลายๆช่อง ก็อยากให้ไว้พี่น้องโชคดี ก็ลองเอาไปลงทุนไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่ง อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อาจารย์ก็เคยเฮ็ดให้คนรวยหลายแล้ว ก็ที่ว่าเฮ็ดให้คนรวยหลายก็คือเทียบเพิ่นเด้อครับพ่อพี่น้อง เทียบเทวดาปู่แปดศอกเฮ็ดให้คนโชคดี ถูกหวยฮอด12 ล้าน ก็ถูกนำครับผู้ละล้านผู้ละหยังก็หลายคนครับพ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอันนี้ก็ ถือว่าอาจารย์นี่ก็เอาสิ่งดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง ก็คิดว่าพ่อพี่น้องกับอาจารย์ก็เป็นบุญต่อกัน
ตัวเลขมีจักชุดค่ะพี่
ครับ ครับ
สองโตสามโต
ตัวเลขปู่แปดศอกเพิ่นเขียนให้ก็มี แล้วก็792กับ42ครับ แต่ว่าบัดเดียเลขนั่นเนี่ยก็อาจารย์ก็ได้ตัดให้ เพราะงวดที่แล้วเพิ่นก็เขียนให้ งวดที่แล้วเพิ่นเขียนให้นี่ก็คือ446แล้วก็469นะครับหลายคนก็บ่ตัด หลายคนก็บ่ตัดก็ถือว่า หวยเพิ่นเข้า446ก็ตรงๆครับมันจังได้กันเล่น2ตัวก็ได้ หลายคนก็อยากรวย3ตัวเนาะเฮ็ดจังได๋มันลงทุนหน่อยเล่นได้หลายร้อยนึงก็ได้ถึง 40,000 พุ่นว่า ครับ2ตัวก็เลยบ่ได้ตัดเล่นว่าซั่นเขาเจ้าโทรมางวดนี้ก็สิอาจารย์ก็ตัดไว้ให้เนี่ยแล้วก็ไล่ในความฝันเจ้าของในความฝันของอาจารย์ก็มันก็มีอยู่159ความฝันอาจารย์นั่นน่ะเลข3ตัวเลข3ตัวมี อยู่901 159เลขปู่เขียนให้มือบวงสรวงก็คือ792มือบวงสรวง792กับ42อาจารย์ก็ตัดให้92แล้วก็01ที่อาจารย์ตัดให้นะฮะ เมื่อคืนนี้อาจารย์ ก็ฝันว่าคนมากินข้าวหลายหลาย อาจารย์ก็เสี่ยงหวยปู่นี่นะ อาจารย์ก็เสี่ยงอยู่มี792 42 440อาจารย์ก็เสี่ยง กับว่าคนไปกินข้าวหลายก็คิดว่าคงสิถือกันหลาย นะฮะพอเพิ่นจะเฮ็ดจากสร้างนะครับพออาจารย์ไปอยู่ใหม่ วัดป่าเลไลนี่อาจารย์ไปอยู่ใหม่ก็กำลังสร้าง สร้างให้ภูมิสร้างให้เทวดา สร้างให้พ่อพี่น้อง FC ที่ได้ร่วมบุญนำอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณแต่ว่าหวยอาจารย์อยู่นี่ก็มีอยู่901 159 792 792นี่เป็นหวยบวงสรวงด้วยนะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สองตัวที่อาจารย์ได้ตัดให้ ที่เป็นหวยบวงสรวงเพิ่นก็42ครับพ่อพี่น้อง792กับ42นี่คือหวยบวงสรวง วันที่12วันแม่นะครับวันที่12วันแม่ที่อาจารย์ได้บวงสรวง ผ่านมาแล้วครับพ่อพี่น้องแล้วอาจารย์ก็ว่าตัดให้อีกก็คือ92 52นี่อาจารย์ฝัน52นี่คือถอยรถไปส้นบ้านเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่น152
โอ้ยพี่น้องไปไสหมดเนาะพี่น้องคือหนีหมดแล้ว
ครับ
ไปกินของง่ายบ่
เอา ไว้พี่น้องก็มีตัดให้ก็คือ79 72นี่ตัดออกจากเลข3ตัวเพิ่น เพราะว่างวดที่แล้ว อาจารย์บ่ได้ตัดให้อีหลีอาจารย์ว่ามันหลายตัว ก็เลยบ่ตัดให้แต่ว่าอาจารย์ก็เน้นให้ครับก็ออกครับนะครับ ตั้งแต่อาจารย์ไปอยู่นี่ อาจารย์จำได้หมดเลย หวยที่เพิ่นให้ เริ่มไปอยู่ที่แรกก็90ต่อมาก็79เข้า2ตัว หลังจาก79ก็มาก็ ต่อมาอีกนะครับ79กับ4 42ครับ60 504นี่คือ12ล้าน ที่เพิ่นถือนำ504
เอางวดนี้เป็นยังไงก็อาจารย์งวดนี้เพิ่นว่า
งวดนี้ฝันดีครับพศ
ครับ
อาจารย์ก็ฝันดี ฝันตั้งแต่หวยออกไปเก็บเห็ดได้หลายๆบัดนี้ต่อมาก็เขาเอาเนื้อใส่ถาดมาให้เต็มอยู่
ครับ เอาอันเป็นตัวเลขมีตัวใดแน่อาจารย์สำหรับเลขเฮาเลข
ครับ บัดสำหรับเลขที่ อาจารย์นี่ ไว้นี่ก็มี901 5159หวยบวงสรวงเฮานี่ก็คือ792
159 หวยบวงสรวงคือ792 หวยปูมันบ่ครับ
ครับ 792ครับผมหวยปู
หวยปู8ศอก
อันนั้นเป็นหวยฝันอาจารย์ หวยฝัน
สรุปแล้วอาจารย์มีตัวเลขแนวทางที่มาปล่อยมือนี่มีอยู่3ชุดมั้งครับเลข3ตัวมั้งครับ
ครับ 3ตัวมี3ชุดครับ
ครับมีอย่างนะครับ
มี901ครับ
901
159ครับ
159
หวยบวงสรวงปู่8ศอกกับ792ครับ
792
ครับ
3ตัวนี้อาจารย์เน้นตัวไหนครับชุด3ตัว
ครับ 79 792ครับ
เน้นไปที่792อ่ะพี่น้องเขียนเลยครับ792
ครับ 792
ครับตัวเน้นของอาจารย์สมหวังนะครับไปตัดเอาน้ำครับตัดเอาน้ำ
ครับ ครับตัวเน้นครับ ครับให้ตัดเรียน
ครับทีนี้
บาทนี้2ตัวครับ
ครับ
2ตัวที่เพิ่นเขียนให้บวงสรวงก็คือ42ครับ
42
42เม็ดเดียว
เม็ดเดียวคือเลขบวงสรวงมั้งครับ
ครับ เลขบวงสรวงครับ
เลขบวงสรวงเอา
บัตร เลขความฝันอาจารย์
ครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตครับ
ครับ
เอาเฉพาะเลขบวงสรวงที่ปู่เขียนให้มือนั่นมี
792 42 ครับ 42ครับ
792แล้วก็42 ครับนี่ พอพี่น้องเพิ่นอยากฟังตรงนี้นะครับ
ครับ เลขบวงสรวงครับ
เลขบวงสรวง792แล้วก็42นะครับ
42 ครับ
นะพี่น้องเขียนไปเลยอันนี้คือเลขปู่แปดศอกนะครับ
ครับเลขปู่8ศอก
ครับตอนนี้เป็นเลขฝันของอาจารย์2ตัวครับเชิญครับ
ครับ อาจารย์ฝัน พญานาค2ตัว เรียนเขาว่ารถอาจารย์แต่ว่ารถอาจารย์กอท่อ3104
ครับ
3104พญานาค2ตัวตัวใหญ่ตัวน้อยเพิ่นว่า ตัวใหญ่ตัวน้อยมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อเขามารถอาจารย์แล้วเขามารถอาจารย์แล้ว เรียกฝันของอาจารย์ก็คือ 901 159อาจารย์ก็ตัดให้เลขปู่แปดศอก อาจารย์ก็ตัดให้92ครับ01อาจารย์ฝันว่ารถอาจารย์นี่ ไปส้นบ้านเขาดิ ไปส้นบ้านเขาบ้านเลขที่152
บ้านเลขที่152
บ้านเลขที่152ครับ
แต่ว่าบ่เห็นมี 51เนาะอาจารย์เนาะบ่ได้ให้
เอา สิเบิ่งเด้อวันนี้เด้อครับ
ครับ
เอาทั้งพี่อาจารย์มันแดง
เอาตัวนี้ครับมันจังตัวใหญ่ครับ
เออเอานี่ละ
มันแดง
โอเคครับ
นี่เด้อพ่อพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
พ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เพิ่นมาให้ตั้งแต่ต้องงวดคือ901 901เพิ่นมาให้ต่องวด อาจารย์ก็เลยเสี่ยง901นี่ เขาเจ้าก็ เอาเนื้อมาให้ ครับเอาเนื้อมาให้อยู่เต็มจาน เต็มถาดพระเขาละ บัดนี้ ผู้ตัดกล้วยมาให้นี่อาจารย์ก็เลยตีว่า กล้วยเชี่ยหนึ่งอาจารย์ตัดเชี่ยหนึ่ง ก็เลยตี159ครับพ่อพี่น้อง159มานี่เลขตัวนี้คือเลขปู่แปดศอกมือบวงสรวงวันที่12ครับพ่อพี่น้องวันที่12นี่ก็คือ792ครับ792 792กับ42ครับ มือบวงสรวงเพิ่นเขียนให้792กับ42อาจารย์เอา เลข792นี่เสียงก็เห็นพญานาค สองตัว ครับพญานาคสองตัว เขามารถอาจารย์ สองตัวเขามารถอาจารย์นี่รถอาจารย์กับกตัว3104ออกหวยมาตลอดครับ นี่คือเสียง แล้วก็04นี่ อาจารย์ว่าพญานาคแลนเข้ามาก็เลยเอา04ใส่นะ
ครับ อาจารย์บอกพี่น้อง FC เพิ่นนะครับชุด 3ตัวให้พี่น้องเพิ่นตัดเอาได้อครับบางชุดบ่ได้ตัดให้ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ ครับมันสิหลายตัวเนาะ
ครับ
มันสิหลายตัวเอาไปพี่น้อง ให้ตัดเล่นนะครับเด้อไปพี่น้องให้ตัดเล่นงวดก้อนนี่ อาจารย์ก็เน้นให้ที่ปู่เพิ่นเขียนให้งวดก้อนนี่ เพราะว่าหลายคนบ่ได้ตัดเล่นครับ ปู่เพิ่นเขียนให้ก็คือ469กับ
งวดที่ผ่านมา
446 งวดที่ผ่านมาครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นเขียนให้
ครับงวดที่เพิ่นเขียนให้ก็คือ792 42ครับ
เท่านี้เห็นบ่ครับ
ครับเพิ่นเขียนให้เท่านี้
เอาให้พี่น้อง FC เพิ่นไปตัดเอาอาจารย์โอ้อาจารย์ตัดให้หมดแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ก็ตัดไว้ให้ครับอยู่นี่ตัดไว้ให้
ครับ
ไอ้ที่52นี่อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ขี่รถถอยไป ส้นบ้านเลขที่เพิ่น 152นะ
ครับ
อาจารย์ก็แต่นี่เป็นเลขความฝันอาจารย์
ครับ
เลข92ก็ตัดให้แล้วก็มีแค่นี้แหละครับพ่อพี่น้อง สามตัวก็มีอยู่สามหางครับอาจารย์ก็ตัดให้ก็ยังไงก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล กับพ่อพี่น้อง FC ญาติธรรมสุขุสุคน
ครับ
นะครับก็ยังไงก็ฝากไปลงทุนกัน ก็ลองเบิ่งเด้อ
อย่างข้างนี้จังน้อยนะอาจารย์
ครับ
อืม
อย่างว่า
มื้อนี้อาจารย์ก็หวังดีอาจารย์ก็เป็นสะพานบุญให้เราเทพเทวดาเพิ่นเพราะเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ครับ
อันนี้คือสมหวังตัวจริงนะครับแต่ว่าของปลอมหลายๆ
ครับ
ผู้ไปเลียนแบบกะหลายครับพ่อพี่น้อง
ครับ อันนี้คือสมหวังปู่แปดศอกมั้งครับ
สมหวังปู่แปดศอกตัวจริงครับ
ช่องจริง
ช่องจริงครับ
จริงช่องจริง
ที่มาออกมื้อนี้
มาออกอยู่นี่ให้เบิ่งมีสอผ้าโชคมันบ่ครับ
ครับสพาโชคสพาโชคคนเดิม
สอพาโชคคนเดิม
นวลพาปัง
มวลพาปัง
วันจันทร์พลเขมิ้น
ครับ นะครับก็คือมาออกอยู่นี่แหละครับพ่อพี่น้อง
94 พารวย
นี่คือของแท้
คนนำโชค
ครับของแท้
สพาโชคเนี่ยแหละครับทางเพจมีหลายช่องนะทาง
ครับ แต่ว่าเลขวิ่งนะครับเด้อเลขวิ่ง อาจารย์ว่ากันวิ่งก็คือ บนนี่มี7กับ5
วิ่งบน7กับ5
ล่าง2กับ3
วิ่งล่าง2กับ3ถ้าตัวเดียวได้อาจารย์
ครับถ้าตัวเดียวก็คือล่างนี่อาจารย์ก็เด่น2
อาจารย์เด่น2ล่าง
เด่น2ล่าง
บน
ถ้าบนอาจารย์ก็เด่น5
เด่น5บน
เด่น5บน
อันนี้คือตัววิ่งนะครับเลขวิ่ง
ครับตัววิ่งครับที่มาตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ
ก็คือบ่หากับ7นั่นละครับ
ครับเจ้ามือบางหมายเลขโทรศัพท์ครับอาจารย์เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิโทรมาหาพ่อครับ
ครับเอานี่ เบอร์โทรอาจารย์สมหวังนะครับ0818313892โทรหาได้ครับพี่น้อง อาจารย์มั่นใจเพราะว่าฝันมีตาได้
ครับขออนุญาตครับอาจารย์ตัวใดที่อาจารย์มักที่สุดที่เสียพี่น้องเพิ่นลงทุนมื้อนี้ครับ
ครับ มือนี้ที่อาจารย์มักที่สุดก็มีอยู่42
42บ่ครับมักที่สุด
ครับ 42ตัวร่องก็คือ40
โอ้อันนี้คือเลขอาจารย์มักวันต่อไปครับ
ครับเลขอาจารย์มัก
ครับ
ครับแต่ว่าเลข3ตัวนี่อาจารย์มักอยู่แล้วก็คือเลขปูล่ะครับอาจารย์มั่นใจว่าหวยปู8 2จักได้ก็ออก
ครับ
ครับพอเพิ่นเก้างวดบ่เคยพลาด
บอกครับ
ครับเก้างวดบ่เคยพลาดครับ
แต่งวดนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆนำกันเนาะพี่น้องก็ได้
ครับ ถึงได้มาหาพ่อสอล่ะครับถึงมาหาพ่อสอ
ครับ
ลังเจียกับเขาทั้งบนทั้งล่าง ครับ
งวดนี้ตัวไหนครับ ปู่ให้
ปูให้792 42
792กับ42นะครับ
42ครับปู่8ศอกให้792 42ครับ
ชัดชัดบ่ ตัวเน้น
ชัดเจนนะพี่เนาะ
ตัวเน้นชัดเจนบ่เนาะ
เอาพ่อพี่น้อง รีบไปลงทุนกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้โชคดี
สี
นอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านก็ขอให้ โชคดีทั้งบนล่างแหละครับพ่อพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเงินไหลน่องทองไหลมาอาจารย์สมหวังผิดตกขออภัยผิดใจขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นมหาเศรษฐีสุขุสุคน ครับเพราะว่าปู่แปดศอกให้มาแล้ว12 ล้าน ให้12 ล้าน ล้านหนึ่งก็ให้มาแล้ว12 ล้านก็ให้แล้วพ่อพี่น้อง ถือว่าไปเป็นบุญเป็นกุศลให้ตัดเรียนเด้อพ่อพี่น้องให้ตัดเรียนครับมักตัวไหนเฮาตัดเรียนเอา นะครับหวยปู่แปดศอกบางที่ ที่อาจารย์ไปอยู่นี่ลังเทียก็ต้องข้างหน้า เข้าข้างหน้านะครับ
โซไฟเอาโซไฟให้เราด้วย
บน จากล่างขึ้นเป็นบนก็ได้พ่อพี่น้อง
ครับ
ให้เฮาเล่นบนล่างเอา
มัน มองนี้
ยังได้ก็ขอให้พ่อพี่น้อง
ปากกานั่นเขียนทับแล้วมันบ่เห็น
โชคดีร่ำรวย
มองได้ก่อน
ด้วย
เดี๋ยวแม่น้อยสิเอาสีนี่มันจะบ่เห็น
เอา ครับ
มัน
เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องเบิ่งเอา
มืดมันมืดไปเลยนะ
อันนั้นมันมืดมันเห็นบ่เห็นนี่
ครับแคปหน้าจอเอา พ่อพี่น้อง
เดี๋ยวอาจารย์เอาแผ่นใหม่แล้วดูครับถ้าพี่น้องคน
นี่อ่ะ
ครับ
อันนั้นมันเป็นมืดสี
เอาวงกลมก็ได้ละมั้งเนี่ย
เอามกกลมก็ได้
เอาอาจารย์โซอีกครั้ง
ครับ
เพราะว่า
FC เพิ่นบ่เห็นชัดว่าซั่น
เอาพ่อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อหวยปู่แปดศอกก็คือ79242ครับมื้อบวงสรวงวันที่12ครับ นี่อาจารย์ก็ตัดให้แน่ครับ ตัวใดบ่ทันตัดไก่พ่อแม่พี่น้อง ไปตัดเอาครับพ่อพี่น้อง กันโชคดีร่ำรวยก็มาสร้างนำกันเด้อพ่อพี่น้อง วัดที่อาจารย์ไปอยู่นี่กันดารแห้งแห้ง เว้าพื้นหมองอยู่อาจารย์ก็คือเก่าล่ะครับนอนกระต๊อบคือเก่า ครับนอนอยู่ต้นไม้เศรษฐีเป็นต้นใหญ่ที่สุดโอบกัน 2-3 คนนี่บ่หุ่มบุเด้ ต้นไม้ใหญ่นั่น4 คนยังบ่หุ่มเลย เพราะว่ามันใหญ่ที่สุดในต้นไม้เอา งวดหน้าสิให้สอพาโชคเพิ่นไปเบิ่งนำนวลพารวยสุรชัย สุขูสุคนน่ะได้ช่องเพิ่นสิได้เข้าไปวัดไปเบิ่งนำ ให้ปังๆเลยงวดนี้ให้เป็นบุญเป็นบารมีเลยล่ะ
ขอให้ปังๆ
ในนิมิตในความฝันก็ฝันดีครับพ่อพี่น้องฝันดีครับ ฝากบุญฝากกุศลให้กับพี่น้อง FC ชาวโลก สุขุสุคน FC ของสอพาโชคสุขุสุคนเด้
เอา ลงซะอาจารย์ชัดเจนแล้วที่
อ
อ้าว
เอา
ครับ
จังได้ก็สิล่าเนาะ
ครับ
จังได้ก็มื้อนี้ก็อาจารย์ก็สมหวังก็ขอบันดลบันดาลในปู่แปดศอกให้โชคให้ลาภสุขุสุคนเด้อ ให้เป็นบุญเป็นบารมีให้ได้เฮ็ดได้สร้าง มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านก็เอาไปนำบ่ได้เหลือแต่เฮาสร้างไว้เป็นอานิสงส์ผลบุญพุทโธรวยธัมโมรวยสังโฆรวย นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านขอให้เป็นเศรษฐี มื้อนี้วันนี้เด้อสาธุโชคดีรวยๆ
สาธ
สาธุ
สาธุสาธุ
ุ
อาจารย์ เพิ่นว่าอาจารย์ดูดวงบ่ว่าซั่น
จะคอยโทรมาหาอาจารย์เด้อ
มีเบอร์โทรบ่
0818313892
จดเอาได้อครับพี่น้อง
ครับอาจารย์ก็สวดให้เพิ่นล่ะจะค่อยได้ 12 ล้าน
เอาบ่เขียนได้บ่
พ่อเพิ่นอยากดูดวงบ่ซั่น
จะค่อยโทรหาอาจารย์
บ่มีเบอร์โทรบ่อยู่หั่น
เอาอาจารย์ยกไม้ก็ได้ยกไม้
ครับ
เอา
ยกไมค์
อันนี้
แค
เพราะว่า
เบอร์โทร
ปหน้าจอได้ครับเดี๋ยวอาจารย์ยกไม้เบอร์โทรมีเบอร์โทรให้ครับ
มีเบอร์โทร
ครับ
เออเอานี่ก็ได้เอาสีแดงๆ
ยังโทรมาหาเพิ่นเอา
เอาสีแดงๆนี่
เอา
ครับ
สีแดงเบอร์โทรอาจารย์นะ0818313892ครับพ่อพี่น้อง
เอาแคปหน้าจอครับ
แคปหน้าจอนะครับนี่ไล่เมื่ออาจารย์เด้อนะครับพี่น้อง
ครับนี่เป็นลายมืออาจารย์เลยแหละครับพ่อพี่น้อง
แคปหน้าจอเลย
ให้เป็นบุญเป็นกุศล
เบอร์โทร
อาจารย์สมหวัง
แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอไปขยายเอานะครับพี่น้อง
ครับโอเคอาจารย์
เอาขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับอ้าวสาธุเด้อพ่อพี่น้อง
โอเคแล้วครับลงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสาธุรวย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 
สาธ
สาธุุนะครับขอให้เฮงปังๆทุกท่านนะครับสำหรับ FC นะครับขอบคุณพี่
ก็ ขอบคุณ อาจารย์สมหวังเนาะขอบคุณพี่น้อง FC นำครับ ที่เขามาเป็นหมู่เป็นเพื่อนนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พ่อพี่น้อง
โชคดีโชคมันครับวัน
ขอบคุณค่ะ
เด้
นี้
อ